มาดูกระบะ Toyota Tiger ดี โฟร์ ดี กันครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันหนึ่ง ครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซล เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า ช่วงล่างสมบูรณ์ หน้าเดิมๆ หลังไม่รู้เดิมหรือเปล่า ก็ลองสอบถามกันดูนะครับ เพราะเขียนไว้อย่างนั้น แอร์เย็น เครื่องดีน้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล เกียร์เข้านุ่ม ช่วงล่างแน่นๆ ภาษีเต็ม ก็เป็นศัพท์ของคนขายรถนะครับ พูดกันในวงการรถ แต่คนทั่วไปอาจจะไม่เข้าใจ หรือเข้าใจไม่กระจ่าง จริงๆแล้วผู้ขายควรจะเขียนให้คนอ่านเข้าใจ ไม่ใช่ให้ตัวเองเข้าใจครับ ผมเคยพูดถึงเรื่องภาษีเต็มแล้วนะครับ ภาษีเต็มนี่หมายถึงภาษีปีนั้น แล้วก็ยังไม่ขาด ถ้าเป็นตามความหมายนะครับ แต่ก็ต้องตรวจสอบครับ ดูจากในเล่มหรือสอบถามเจ้าของดูครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทครับ รถอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ ท่านไหนสนใจมองหากระบะไว้ใช้งานอยู่แล้วอยู่แถวกรุงเทพก็แวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถ ตรวจสอบเอกสารให้ดีๆให้ครบถ้วนค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ มาดูคันถัดมาครับ กระบะมิตซูบิชิไททัน รถปี สองพันเจ็ด ครับ คันนี้ เครื่องดีเซล สองจุดห้า เดิมๆ นิ่มๆ พร้อมใช้งาน เกียร์ธรรมดาครับ ทรงหล่อๆ เล่มโอนลอย ภาษีปี หกเจ็ด ขายสดเท่านั้น ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ดูจากรูปแล้วเลขไมล์น่าจะ สองแสนสอง ไม่งั้นก็ สามแสนสอง ครับก็ลองสอบถามเจ้าของดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าอยากรู้ เพราะว่ารูปที่ถ่ายมามันไม่ชัดครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถอยู่ลาดหลุมแก้วปทุมธานีครับ ท่านไหนสนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ควรจะตรวจสอบรถและเอกสารให้ดีก่อนที่จะทำการซื้อขายโอนเงินจ่ายตังกันนะครับ มาดูกระบะ Mitsubishi Strada Cab รถปี สองพันสอง กันครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ คันนี้เกียร์ธรรมดา รถใช้งานได้ปกติ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างดี คัสซีสวย สีสันตามอายุการใช้งานครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ปีภาษีไม่ได้บอกไว้ก็ลองสอบถามกันดูนะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ใครสนใจก็ลองไปต่อรองกันหน้ารถดูครับ รถอยู่แถวอบต.บ้านพราน จังหวัดอ่างทองครับ อำเภออะไรไม่แน่ใจก็ลองสอบถามเจ้าของดูนะครับ ไปดูรถตรวจสอบรถให้ละเอียดให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ มาดูกระบะนิสสันฟรอนเทียร์กันครับ รถปี สองพันสี่ เครื่องเดิม สองจุดเจ็ด ดีเซล เกียร์ธรรมดา เครื่องดี แอร์เย็น สีไม่สวย เจ้าของมีรูปในจุดที่สีไม่สวยที่แตกมาให้ดูด้วยนะครับ ภาษีปี หกเจ็ด ครับ คันนี้เล่มพร้อม ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ รถอยู่ตัวเมืองยโสธรครับ ท่านไหนสนใจอยู่ใกล้แวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินครับ แนะนำให้ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถก่อนนะครับ แล้วค่อยไปดูรถ ท่านไหนต้องการข้อมูลเพิ่มเติมต้องการขอวิดีโอคอลก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ มาดู Isuzu D-Max สองจุดห้า รถปี สองพันห้า กันครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ก็คือเครื่องดีเซล เกียร์ธรรมดา เครื่องดี เกียร์ดี คัสซีสวย แอร์ กระจกไฟฟ้า ก็คงจะหมายถึงว่ามีใช้ได้นะครับ มีเล่มพร้อมโอน ภาษีไม่ขาด ข้อมูลลงไฟเพียงเท่านี้นะครับ ราคาที่เปิดไว้ก็คือ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจก็ลองไปต่อรองกันที่หน้ารถดูครับ รถคันนี้อยู่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ท่านไหนสนใจมองหารถไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนทำมาค้าขายอยู่ก็แวะไปดูครับ ท่านไหนต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดูคันสุดท้ายกันครับ เป็น Toyota Vigo Champ รถปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้ เครื่องยนต์ดีเซลครับ เกียร์ธรรมดา เครื่องดี เกียร์ดี คัสซีสวย ยางดี แอร์หนาว กระจกไฟฟ้า มีเล่มพร้อมโอน ภาษีปี หกเจ็ด ที่เขียนไว้ว่ามีเล่มพร้อมโอน แต่ดูจากรูปแล้วที่ถ่ายมาถ่ายมาจากเอกสารนะครับแล้วดูเหมือนรถคันนี้น่าจะอยู่ที่ไฟแนนซ์ครับ ดังนั้นก็ตรวจสอบให้ดีๆก่อนนะครับ ถ้าหากว่ายังอยู่ไฟแนนซ์ต้องรอเล่ม ก็ต้องตรวจสอบผู้ขายให้ดีๆครับ ว่าเชื่อถือได้หรือไม่ ตรวจสอบยันบ้านเลยครับ เพื่อความปลอดภัยในเงินในทรัพย์สินของเรานะครับ คันนี้เป็นผู้ขายเดียวกันกับคัน อีซูซุ เมื่อตะกี้ครับ รถก็จะอยู่หนองบัวลำพูเหมือนกันเบอร์โทรศัพท์ที่จะติดต่อได้ก็คือเบอร์เดียวกันนะครับ ดังนั้นขอวิดีโอคอลก็จะดูรถได้ทั้งสองคันนะครับ ขอแนะนำให้ขอวิดีโอคอลตรวจสอบดูรถก่อนครับ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยให้ดีๆนะครับ ก่อนที่จะทำการซื้อขายโอนเงินทำสัญญากันครับ ต้องการข้อมูลใดๆติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ผู้ชมสามารถกดเลือกชมรถแต่ละคันได้จากรายละเอียดใต้คลิปข้างล่างที่เป็น Time Stamp นะครับ หากต้องการสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ก็สามารถกดสมัครสมาชิกรายเดือน สามสิบห้า บาทต่อเดือนครับ มาฟังในส่วนของบทสรุปและข้อแนะนำกันครับ ทั้งหมดในวิดีโอนี้ก็จะเป็นรถกระบะ หก คันรวดนะครับอยู่อีสาน สาม คัน อยู่กรุงเทพปริมณฑล สอง คัน และก็ภาคกลางก็คืออ่างทอง หนึ่ง คันครับ มีกระบะห้าคันที่เป็นราคาหลักหมื่น มีอยู่เพียงคันเดียวที่ราคาข้ามไปแสนครับ แล้วในทั้งหมดนี้มีสองคันเป็นผู้ขายรายเดียวกัน ก็จะดีตรงที่มีทางเลือกมากขึ้นในการที่จะไปดูรถในเพียงครั้งเดียว หรือว่าขอวิดีโอคอลดูรถได้ทีเดียวสองคันครับ แนะนำว่ารถทั้งหมดให้ดูยางดูสภาพของยางเวลาไปดูนะครับ ถ้าหากสภาพไม่ดีอายุปีเกินที่จะต้องเปลี่ยน ควรจะต่อรองราคานะครับ เพื่อที่จะให้ประหยัดต้นทุน เพราะว่าราคายางสี่เส้นนี้มีราคาอยู่พอประมาณนะครับ ช่องนี้เป็นเพียงผู้หารถมาให้ชมเท่านั้นนะครับ โดยหาจากประกาศต่างๆที่น่าสนใจมาให้ชมครับ ไม่ใช่ผู้ขายรถ ไม่ใช่เจ้าของรถ ดังนั้นท่านไหนสนใจรถคันไหนติดต่อเจ้าของโดยตรงตามช่องทางที่ให้ไว้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ